โอกาสนี้ ขออนุญาตได้เจริญพรเชิญพระท่าน อสิ ม้ามณีเอกอัครราชทูตณกรุงเฮก ได้เปิดกรวยถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขอเจริญพร ในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย
โตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุภาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปตากินังปตากินังมโนกัมมังปณิทิเตปตากินาปตากินานิกัตวานรพันตา
ในโอกาสอันสำคัญนี้เพื่อ ให้ท่านทั้งหลายได้เห็น ความต่อเนื่อง ในส่วนของภาครัฐหรือภาคราชการที่ ได้ร่วมด้วยช่วยกันได้ มา อำนวยความสะดวก ในหลายๆเรื่องในภารกิจด้านพระพุทธศาสนา ที่ผ่านมาก็เป็นที่ ปรากฏชัดถึงบทบาทสำคัญในส่วนนี้ ในการส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ วันนี้แม้ภารกิจของท่านมากมี แต่ว่า เมื่อคณะสงฆ์เมื่อญาติโยม ชาวไทยเรา ได้จัดกิจกรรมอันสำคัญนี้ท่านก็ กรุณามาทุกครั้งในโอกาส อันสำคัญนี้เช่นเดียวกันที่ ทุกท่านจะได้รับความกรุณา อย่างยิ่งจากพระท่านอสิ ม้ามณีเอกอัครราชทูตณกรุงเฮก ท่านจะได้กรุณากล่าวสุนทรพจน์และก็ บรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง บทบาทของภาครัฐ กับการส่งเสริมการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ ในโอกาสนี้อาตมาภาพขออนุญาตได้เจริญพรเชิญท่าน
พระราชวชิรศาสนวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยนอร์เวย์ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป คุณ เจ้าอาวาสวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม รองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป พระมหาสุรศักดิ์ประจันตเสโน รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระเถรานุเถระทุกรูปและสวัสดีพี่น้องชาวไทยจากภาคพื้นยุโรป ทุกท่านนะครับที่มาร่วมโครงการในวันนี้นะครับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดโครงการอบรมพระธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธในต่างประเทศในวันนี้ ซึ่งอย่างที่ทุกท่านทราบครั้งนี้ก็จัดเป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะครับหลังจากที่2ครั้งแรกนะครับโครงการก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับในการจัดที่วัดไทยนอร์เวย์นะครับซึ่งโครงการนี้ทางสถานทูตก็เห็นว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเป็นข้อริเริ่ม ของพระเดชพระคุณพระราชวชิระ ศาสนวิเทศนะครับร่วมกับสหภาพพระธรรมทูตไทยในยุโรปและวิทยาลัยพระธรรมทูต วิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ผมเห็นว่าทุกท่านที่มาร่วมโครงการในวันนี้นะครับก็ล้วนเป็นผู้ที่มี ความสำคัญนะครับเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยกันปกป้อง และเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนนะครับโดยเฉพาะในประเทศที่ท่านพำนักอยู่ครับก็ทราบว่าท่านมาจากหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์เองนะครับฝรั่งเศสเบลเยียม จนถึงราชอาณาจักรนะครับ ดังนั้น บทบาทของท่านในการสนับสนุนพระธรรมทูตในการปฏิบัติในศาสนกิจต่างๆเนี่ยก็ทำให้ผมมองว่าท่านทุกท่านนี่ก็เป็นทูตเช่นกันนะครับเป็นทูตทางธรรมะนะครับ ซึ่งการที่ทุกท่านได้รับการคัดเลือกเข้ามาอบรมโครงการนี้นะครับนอกจากจะเป็นการแสดงถึงการยอมรับแล้วก็เชิดชูนะครับบทบาท ของท่านนะครับในการช่วยส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็ยังเป็นโอกาสที่ทุกท่านจะได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับจากพระอาจารย์วิทยากรต่างๆนะครับ จากทั้งมจร.แล้วก็ทางสหภาพพระธรรมทูตไทยในยุโรปนะครับ ผมเห็นหลักสูตรนะครับน่าสนใจมากนะครับท่านจะได้รับความรู้ทางด้านวิชาการศาสนพิธีวิปัสสนากรรมฐานและการปฏิบัตินะครับก็เชื่อว่าหลังจากที่ได้รับการอบรมแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับทุกท่านนะครับในการทำหน้าที่ ในการสนับสนุนศาสนกิจของพระธรรมทูตไทยในต่างแดนได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับ หัวข้อที่ได้รับมอบหมายให้มาพูดกับทุกท่านในวันนี้ก็คือบทบาทของภาครัฐ กับการส่งเสริมการเผยแผ่พุทธศาสนาในต่างประเทศนะครับ ก็ผมขออนุญาตเริ่มอย่างนี้นะครับคือถ้าทุกท่าน เคยอ่านรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทยฉบับล่าสุดเนี่ยปี 2540 เนี่ยแม้ว่าจะยังไม่มีการระบุว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาตินะครับแต่ว่าก็มีการพูดชัดเจนว่า พระมหากษัตริย์นี้ทรงเป็นพุทธมามกะแล้วก็เป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกนะครับคือให้การสนับสนุน ศาสนาทุกศาสนานะครับสำหรับข้าราชการไทยนะครับทุกคนโดยเฉพาะข้าราชการของสถานเอกอัครราชทูตเนี่ย คือเป็นข้าราชการในพระองค์นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่หลักของเราอยู่แล้วที่จะต้องปฏิบัตินะครับ สนองงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสนองพระราชปณิธานของพระองค์ในการส่งเสริมศาสนานะครับโดยเฉพาะพุทธศาสนาซึ่งพระองค์ท่านก็เป็นพุทธมามกะนะครับ ดังนั้นบทบาทของภาครัฐนะครับผมอาจจะขออนุญาตพูดเฉพาะในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเป็นหน่วยงานที่ผมสังกัดอยู่นะครับ คือเราก็มีหน้าที่ชัดเจนโดยตรงในการ ช่วยกันทำนุบำรุงพุทธศาสนาในต่างแดนอยู่แล้วนะครับหน้าที่ของทางกระทรวงการต่างประเทศก็อาจจะเริ่มตั้งแต่การสนับสนุนการช่วยออกเอกสารเดินทางให้กับพระธรรมทูตนะครับที่ได้รับการคัดเลือกแล้วนะครับ ก็หน้าที่เราก็คือต้องเริ่มตั้งแต่การออกหนังสือเดินทางราชการนะครับให้กับพระธรรมทูตแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับ พระธรรมทูตทุกท่านที่จะเดินทางมาปฏิบัติศาสนกิจในต่างแดนนะครับ เมื่อกี้พระเดชพระคุณท่านพูดว่าวัดไทยในต่างประเทศปัจจุบันนี้มีอยู่900 กว่าวัดครับซึ่งเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็วัดส่วนใหญ่เนี่ย จะต้องหาทุนทรัพย์เองนะครับเท่าที่ผมทราบนะครับไม่แน่ใจว่า อาจจะข้อมูลถูกหรือเปล่าเนี่ยจากวัดไทยทั้งหมด900 กว่าวัดเนี่ยมีอยู่แค่3วัดนะครับที่จะตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการตามมติครม. หรือได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ ทั้ง3วัดนี้ก็คือทางวัดไทยพุทธคยาที่อินเดียนะครับวัดไทยลุมพินีที่ประเทศเนปาล แล้วก็น่าจะรวมถึงทางวัดพุทธประทีปที่ลอนดอนนะครับส่วนวัดอื่นๆเนี่ยก็จัดตั้งขึ้นตามกำลังศรัทธาของญาติโยมนะครับแล้วทาง แล้วก็จะมีพระธรรมทูตนะครับที่ทางประเทศไทยส่งมาปฏิบัติศาสนกิจนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับทางภาครัฐจะต้องให้การดูแลและก็สนับสนุนภารกิจของวัดไทยทุกแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดที่3วัดที่ผมกล่าวหรือว่าวัดอีก900กว่าวัดที่อยู่ในต่างแดนนะครับ เพราะว่า แต่ละวัดเนี่ยมีพระสงฆ์พระธรรมทูตมาประจำการวัดละไม่กี่รูปนะครับดังนั้นการปฏิบัติศาสนกิจเนี่ยจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยถ้าเกิดไม่ได้รับการสนับสนุนทั้งจากพี่น้องชาวไทยนะครับที่เป็นญาติโยมที่มีกำลังศรัทธา รวมทั้งอย่างที่ผมได้เรียนแล้วก็เป็นหน้าที่หลักของทางสถานทูตที่จะต้องให้การดูแลสนับสนุนด้วยนะครับก็อยากจะขอยกตัวอย่างนะครับผมเคยประจำการอยู่ที่สถานทูตไทยที่เนปาลนะครับเจ้าหน้าที่ของผมคุณวสุวัฒน์ยาทิพย์ก็เคยอยู่ที่เนปาลเช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนิดหนึ่งคือวัดไทยที่ลุมพินีเนปาลเนี่ยในช่วงฤดูแสวงบุญจะมีญาติโยมจากเมืองไทยเนี่ยไปทำบุญจำนวนมากนะครับแล้วก็อาจจะมีการประสบปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าเจ็บป่วยหรือ เอกสารเดินทางขัดข้องหรือแม้แต่พระสงฆ์เองที่ประจำอยู่ที่วัด ก็อาจจะประสบปัญหาในการติดต่อกับทางภาครัฐนะครับในที่สุดทางกระทรวงการต่างประเทศก็เลยเห็นความสำคัญตรงนี้ในการสนับสนุนภารกิจของพระธรรมทูตนะครับก็ทุกปีโดยเฉพาะในช่วง ฤดูแสวงบุญนะครับเราก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการต่างประเทศนะครับไปประจำอยู่ที่วัดไทยที่ลุมพินีนะครับเป็นเวลาอาจจะสัก 2-3 เดือนนะครับก็จะเป็นการ จะช่วยสนับสนุนพระธรรมทูตในการติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐนะครับรวมทั้งช่วยดูแลนะครับคนไทยญาติโยมที่ไปแสวงบุญจากเมืองไทย ซึ่งก็มีประสบการณ์นะครับ หลายๆครั้งที่คนไทยประสบปัญหาได้รับบาดเจ็บนะครับเจ็บป่วยมีครั้งหนึ่งที่ผมจำได้เลยคือ ตอนนั้นมีเป็นคนไทยที่เป็นคนมีชื่อเสียงนะครับในแวดวง สื่อสารมวลชนนะครับก็ไปแสวงบุญแล้วก็ปรากฏว่าไปอยู่ใกล้ควายนะครับ ที่เนปาลนี่จะมีควายเยอะมากแล้วปรากฏว่าโดนควายขวิดนะครับเป็นแผลฉกรรจ์มากนะครับซึ่งก็ได้ทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศที่ไปประจำการอยู่ที่เนปาลที่วัดไทยลุมพินีเนี่ยช่วยประสานกับทางโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าก็ อาจจะต้องใช้เรื่องการสื่อสารกันด้วยนะครับในสุดก็สามารถ รักษาฉีดยาบาดทะยักอะไรได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็มีกรณีมากในการที่จะต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับภารกิจของทางพระธรรมทูตแล้วก็ทางวัดนะครับ เพราะว่าก็มองว่าวัดเนี่ยก็เป็นศูนย์รวมของคนไทยนะครับที่อยู่ในต่างแดน คนไทยในต่างแดนเนี่ยเมื่อโดยเฉพาะเมื่อถ้ามาใหม่ๆเนี่ย ก็จะเกิดความรู้สึกอาจจะเกิดความรู้สึกโฮมซิกนะครับไกลบ้านไกลครอบครัวต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะครับเกิดความเหงานะครับก็จะมองว่าวัดไทยเนี่ยเป็นที่พึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยผมแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐ เจ้าหน้าที่สถานทูตทุกคนก็มองว่าวัดไทยนี่ก็มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการช่วยกันดูแลพี่น้องชาวไทยในต่างแดนด้วยนะครับเพราะการที่คนไทยได้มาวัดนะครับได้มามีกิจกรรมนะครับพบปะ เพื่อนๆนะครับก็จะช่วย ส่งเสริมสภาพจิตใจให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่สังคมใหม่ๆสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้อย่างดี นะครับแล้วก็การได้ทำบุญนะครับ ดูแล รับใช้พระสงฆ์นี่ก็จะเป็น สิ่งที่ช่วยสร้างนะครับความเข้มแข็งแล้วก็ความรู้สึกดีๆนะให้กับ พวกเราทุกคนนะครับก็เป็นจะทำให้พวกเรานี้ก็ จะเป็นกำลังสำคัญนะในการช่วยกัน ดูแลพุทธศาสนาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่อาจจะเพิ่งมาใหม่ๆให้ปรับตัวเข้าสู่สังคมในต่างแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จริงๆแล้วก็เป็นบทบาทที่ภาครัฐนี่ก็จะให้การดูแล อย่างตลอดมานะครับนอกจากนี้เนี่ยทางภาครัฐก็มีภารกิจนะครับในการ ช่วยเหลือนะครับ หรือการแก้ไขอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในวัดนะครับ หลายๆครั้งก็อาจจะมีปัญหานะฮะระหว่างวัดกับ ทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐหรืออาจจะมีปัญหาระหว่างญาติโยมภายในด้วยกันเองอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วทาง แม้ว่าทางสถานทูตเนี่ยจะไม่ได้มีภารกิจโดยตรงนะครับในการเข้าไปช่วยดูแลปัญหาความขัดแย้งต่างๆซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะพอจะรับทราบปัญหาบ้างนะครับแต่เราก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยเท่าที่จะสามารถทำได้นะครับ แต่แน่นอนก็คือเราไม่ได้ มีอำนาจโดยตรงนะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนแล้วเนี่ยวัดไทยในต่างประเทศส่วนมากก็ไม่ได้จัดตั้งโดยเป็นมติของคณะรัฐมนตรีหรือเป็นวัดที่ทางรัฐบาลไทยดูแลโดยตรงนะครับแต่ในฐานะที่ เราก็ พยายามนะครับ ช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งต่างๆหรือเพื่อต้องการให้คนไทยในต่างประเทศรวมทั้งวัดไทยเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่าง มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเราก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเท่าที่จะทำได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้า ทุกท่านนะครับรวมทั้งพระอาจารย์พระเถรานุเถระทุกท่านถ้าคิดว่ามีอะไรที่ทางสถานทูตจะสามารถให้ความร่วมมือสนับสนุนได้เนี่ยผมแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับก็พร้อมและยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วย พยายามหาวิธีแก้ปัญหาหรือช่วยสนับสนุนศาสนกิจของพระเถรานุเถระทุกรูปแล้วก็ของทุกท่านนะครับญาติโยมทุกท่านนะครับ ก็ผมเชื่อมั่นว่าการอบรมในวันนี้นะครับก็จะบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับและอย่างที่ผมได้ยืนยันทุกครั้งนะครับพวกเราก็พร้อมนะครับถ้ามีอะไรที่ทางสถานทูตจะช่วยได้ก็เราก็ยินดีนะครับผมก็พยายามที่จะมาร่วมงานของวัดทุกครั้งถ้าที่จะทำได้นะครับนอกจากติดภารกิจจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าผมไม่ได้มาเนี่ยก็ยังมีคุณพสุวัฒน์ยาทิพย์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่กงสุลของเราที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลประสานงานกับทางวัดโดยตรงนะครับแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่กงสุลที่จะดูแล ทุกสุขของพี่น้องชาวไทยนะครับก็จะเห็นว่าคุณพสุวัฒน์เนี่ยจะมาร่วมงานวัดทุกครั้งนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่สถานทูตทุกคนก็จะสลับกันมานะครับตามความพร้อมแล้วก็ โอกาสถ้ามีเวลาว่างอย่างที่บอกผมเองจะพยายามมาทุกครั้งนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับวันนี้ก็พาภรรยามาด้วยนะครับ ก็ คงขออนุญาตพูดสั้นๆแค่นี้นะครับก็ยินดีทุกท่านนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการอบรมในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
โมทนาขอบคุณพระท่าน อสิ ม้ามณีเอกอัครราชทูต ณ กรุงเฮก ท่าน ได้กล่าว จบไปอย่างน่าประทับใจในบทบาทของหน่วยงานภาครัฐนะครับ ในโอกาสนี้ขออนุญาตได้ เจริญพรพระท่าน พ พร้อมกับภรรยาแล้วก็ ที่ปรึกษาสถานทูตเอกอัครราชทูต นะพร้อมภรรยาของท่านด้วยนะครับรวม4ท่านด้วย เป็นหลวงพ่อ วัดเพชรสมุทรนะ ถ้า ไม่พิเศษจริงๆนี่ อันนี้ก็เป็นหนังสือรุ่น 29-30 พร้อมกับหนังสือสวดมนต์แปลภาษาบาลีและภาษาอังกฤษ นะภริยาท่านคุณอินถามมามณีนะ อนุโมทนาขอบคุณและก็เจริญพรท่าน พระสุวัฒน์ ยาทิพย์ที่ปรึกษาสถาน เอกอัครราชทูตและก็คุณโยม รัตวรรัตน์นะ ขันติสิทธิ์ ยาทิพย์นะภริยา อนุโมทนาทั้ง4ท่านนะครับ ขณะนี้เวลา 10:20 น.ในโอกาสนี้ขออนุญาต นะเราได้ รับฟัง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิระ ศาสนวิเทศองค์ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป ได้มีโอกาสได้ ฟังการ เสมอเหมือนเป็นการภาวนาจาก เอกอัครราชทูตณกรุงเฮกโดยพระท่านอสิ ม้ามณี แล้วก็ในโอกาสนี้ ยังพอมีเวลาอยู่ และก็น่าจะเป็นความสำคัญ ขออนุญาตพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราช วชิระศาสนวิ